สวัสดีครับบริษัทสยามคาร์ผมชัยสยามคาร์ครับ
เล็กสยามคาร์ครับผม
ชัยกับเล็กมาเจอกันทุกวันนะครับ
ครับผม
ช่วงนี้เมื่อวานไปเจอกันที่สมุทรสาคร
ใช่ครับ
วันนี้มาเจอกันที่ในกรุงเทพสาขามีนบุรี
สาขามีนบุรีครับผม
แล้วจะไปเดี๋ยวรู้สึกเลยจะมีวนกลับไปนครปฐม
ใช่ครับ
สมุทรปราการอีกไปส่งครับทุกวันเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ออกรถง่ายได้จริงต้องบริษัทสยามคาร์
ครับ
วันนี้เรามาเจอลูกค้าดีกว่าคุณเล็ก
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่อะไรนะครับ
ฝนค่ะ
พี่ฝนเออน่าจะมาหน่อยเนาะ ไม่
ครับผม
ยังร้อนๆอยู่
มาเลย
อ่ะคุณฝนตอนนี้อ่าบอกกับทางบ้านนิดนึงว่าในลักษณะในการยื่นเอกสารต่างๆ ยุ่งยากไหม
เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ
ครับผมทำเป็นอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
เย็บผ้าค่ะ
เย็บผ้านะครับ เป็นอาชีพเย็บผ้านะครับอ่ะ
อาชีพเย็บผ้าแล้วอาชีพเย็บผ้าเย็บลีเย็บทีเย็บแน่
ครับผม เย็บทีเย็บแน่นนะครับผม
ต้องมาที่แต่ตรงนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะ
ครับผม
มีเจ้าของเข้ามาด้วย
อ่า
อ่า
อันนี้ที่อะไรครับผม
มีข้างๆเนี่ยเจ้าของมาด้วย
เจ้าของใจด
ออนคี่ะ
อ่า คุณออนนะครับ เป็นเจ้าของอ่าที่เย็บผ้า
อืมนี่เลยมาเจ้าของอันนี้ก็คือเครือญาติกันแหละ
นะครับ
ให้ให้ลูกค้าโฆษณานิดนึงถ้า
ใช่
เออ
เกิดลูกค้าสนใจอยากเอาผ้าไปส่งเย็บส่งตัดอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
เอออันไหนไหนไหนเจ้าของเจ้าของบริษัทหน่อย
อ่า
รับเย็บก็รับรับเย็บทั่วไปอะค่ะ ถ้ามีก็มาทางเราได้เลยนะคะ
ที่ไหนครับ
อยู่มินบุรีค่ะเสรีไทยเจ็ดสองนะคะ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าเก้า สองแปดห้า สี่สี่สามสองค่ะ
อ่
อ่า
เย็บลีเย็บดีอ่
า
ค่ะ
า
เย็บดี เย็บทีเย็บแน่น
อ่า
นะครับผม ต้องไปร้าน
เย็บผ้าทุกอาณาจักรเออท่านนี้เลยนะครับ
ร้านนี้เลย ใช่ครับผม
ทีนี้เรามาสัมภาษณ์เจ้าของรถดีกว่าครับอ่านี้ว่าเป็นยังไงออกง่ายตั้งแต่เริ่มมาเราคิดว่าเราจะออกได้ไหมยังไงเดี๋ยวลองบอกทางบ้านหน่อยครับ
ก็ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากออกง่ายแล้วก็เซลล์ก็ช่วยกัน
อืม
เซลเซลอะไรนะฮะ
ช่วยกัน
ช่วยดันนะเซลดันอย่างเดียวเลยเซลดัน
ออกดันทุกเคสเลย
ช่วยดันนะครับอันนี้เราเขาเรียกว่าช่วยดันดันในเรื่องเอกสาร
ช่วยดันนะฮะ เรื่องเอกสารนะฮะ
นะครับ เราไม่ดันอย่างอื่น
อ่า
เราจะดันเอกสารอย่างเดียวนะครับผม
สาดี ค่ะ
ให้
อ่า
ให้คำปรึกษาดีมากลูกค้าบอกเลยครับ
ใช่ ครับผมเอกสารก็
แล้วก็ได้เป็นยังไงครับในเรื่องของรถเป็นรุ่นไหนคุณเล็ก
เราก็จะมาในรุ่นแบรนด์แบรนด์ดังตลอดกาล เป็น Toyota Hilux Revo นะครับผม
โอ้โห คันนี้ก็ตกใจ
เป็นเป็นตัวเป็นตัวท็อปสุด
ท็อปสุด
เป็นตัว G นะครับ
ตัวที่ท็อปสุดของรุ่นแล้วเป็นไงบ้างครับครับฟังความรู้สึกของคุณลูกค้าครับ
อ่า มา
สวยถูกใจค่ะ
มาเจอครั้งแรกเป็นไงฮะ
ใจค่ะ
โอ้ย
ไม่เปลี่ยนใจเลย ไม่เปลี่ยนใจเลย
ไม่เปลี่ยนใจนะฮะเอาคันนี้คันนี้เลยนะครับแล้วก็น้องป้ายแดงเลยนะครับถ้าป้ายแดงก็เสนอราคาอยู่ที่โอ้แปดแสนกว่าแ
ค่ะ
ใช่ครับ
ปดแสนนั่นแหละแปดแสนกว่าด้วย
อ่า
คันนี้แปดแสนกว่านะครับ
ครับผม multifunction พวงมาลัยทางซ้ายทางขวาเลย
ผ่อนก็ หมดเลยคุณจะต่อบลูทงบลูทูธฟังก์ชัน
มี option ครบมาก อ่ะไฟ daytime light ตัดหมอกไฟส่องสว่าง
โอ้โหมีหมด
auto หมดเลย
หมดเลย
ระบบแอร์ตัดน้ำฝน อันนี้เป็นหน่วงเป็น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 ดิจิตอลหมดเลย
ในดิจิตอลโอ้โหถือว่าสุดยอด
ครับผม
เป็นไงเจอรถครั้งแรกคิดว่าจะได้รุ่นนี้ไหมครับ ไม่นะฮะ
อ๋อคุณ
คิดว่าได้เลยครับ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นวีโก้อะไรประมาณนี้ลูกค้าอาจจะแบบหวังนิดนิดนึงลูกค้าอาจจะหวังแบบเป็นพวกวีโก้แชมป์
อ๋อ แล้วเป็นไงครับเจอเจอเจอเล็กชัยจัดเข้าไป
ใช่ค่ะ
ทุกใจเลย
ถูกใจเลยครับผมก็คือ
นะฮะ และนี่ก็คือ จริงๆเราไม่ได้เมคเนาะเราไม่ได้เมครู้สึกว่า อ่าเป็นคนจังหวัดอะไรครับ เป็นคนศรีสะเกษตะเรียกกับปลาหน่อยฝากหน่อยว่าจับบริษัทสยามคาร์ไปยังเอาบอกเลยครับบอกเลยบอกคนบ้านเราหน่อยเพราะไปทั่วประเทศเอา
อ่า เอาซาวแท็กอ่าซาวแท็กซาวแท็กได้เลย
สาวแท็กได้เลย
นานาจังเจงรักกูมาเจงรักที่สยามชัยบ้านได้จ้ะ
อ่า
อ่า
เนี่ยนะครับ
เจ๋งง่ายเจ๋งง่ายเอกสารมันยุ่งยากจ้ะ
เออ อ่า
อ่า
เซลล์ใจดี
อ่า
ครับผม
ต้อง
ฝาก
จีนน่ารักนะ
ต้องต้องเซลล์อะไรคะต้องเซลล์อะไรคะ
เซลล์ไอเซลล์มุกค่ะ
อ่
อ
อ่
านะฮะ
่า
า
นี่นะครับใจดีช่วยกันดันเศรษฐกิจสารจริง
อ่า
ใช่ครับผม
เราช่วยจริงแล้วเราก็ดูแลรถจริง วันวันผมเล่าเหตุการณ์นิดหนึ่งวันนั้นมาดูรถกันเอาช่างมาดูเลยตุ๊บตับตุ๊บตับกันมาสุดท้ายช่างบอกมีทุกอย่าง
ครับผม อ่า
แค่ตรงนี้นิดหน่อยตรงนั้นนิดหน่อยเราจัดให้เลย
ครับ เราจัดให้ครับ
อืม
ครับผม
ทำให้จริงเลยนะฮะ
เป็นเป็นเป็นไงครับในเรื่องระยะเวลาในการทำเอกสารหรือว่าการออกรถเนี่ยคุณลูกค้าคิดว่ามันมันง่ายเหมือนที่ที่ออกไหมอะไรยังไงประมาณไหน
อืม
ง่าย
ง่ายดีเนาะใช้เวลาประมาณกี่วันครับที่ที่รู้สึกว่าตอนนั้นจัดไปก็น่าจะไม่กี่วัน
เนาะ เอกสารครบ
ถึงอาทิตย์
ไม่ถึงอาทิตย์นะครับผมใช่ครับ
ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ สำหรับอีก ลูกค้าตรงนี้นะครับนะครับก็ถือว่าได้รถสวยนะครับโดนใจ
ครับผม ครับผม
ไปต่ออาชีพอีกไปขนพงขนผ้านะครับช่วยเจ้าของอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
ใช่
นะครับก็มีรถเพิ่มก็สร้างรายได้
เขาเขาเรียก เขาเรียกว่าแบ่งเบาภาระการเป็นหนี้
อ่านะครับใช่ครับและนี่ก็คืออีกอาชีพหนึ่งที่เราอยากฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ
ครับผม อ่ะ ใช่ครับ
ว่าอาชีพ เย็บผ้านะครับ เป็นลูกจ้างเย็บผ้าก็ออกรถได้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นลูกจ้างเย็บผ้าแล้วจะออกรถ
ครับผม
ไม่ได้
เก่าๆ
ไม่ได้
ไม่ได้แต่นี่นะครับ
อ่ะ
แต่ที่นี่ได้ค่ะ
ได้นะครับนี่ได้จริงด้วยแล้วรถสวยจริงใช่ไหมฮะ
ได้ ได้ไม่ธรรมดาต้องมีเข็มด้วยครับ
อ่า
อ่า
เอาต้องได้เห็นเย็บทีเย็บทีเย็บทีเล็ก
ใช่ครับ อ่า
ต้องมาที่นี่ครับอ่า
เก่งอ่ะ
อ่า
บริษัทอะไรนะครับ
เออ ออนภาการเม้นค่ะ
หมอนภาการเมนอยู่มินบุรีใครอยากจะฝากงานนะครับเย็บผ้าลงผ้าโหลมาที่ได้มินบุรีครับฝากอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะ ค่ะ ราคาเป็นกันเองราคาเป็นกันเองค่ะ
ราคาเป็น
ราคาเป็นกันเอง
ค่ะคุยได้ค่ะ
ฝากอีกรอบหนึ่งครับฝากอีกรอบหนึ่ง
ฝากอีกรอบหนึ่ง
ค่ะค่ะ ต่อรองกันได้ ก็ต่อรองกันได้นะคะออนภาการเม้นอยู่เสรีไทยเจ็ดสองนะคะ
อ่า ครับผม
ศูนย์เก้าเก้าสองแปดห้าสี่สี่สามสองติดต่อได้นะคะ
คุณอะไรนะครับ
ครับ
ออนภาค่ะ
หมอนภานะครับ
คุณอนภาเย็กทีเย็กแน่งนะครับผม
อ่านะครับนะนะครับเย็บดีครับ
อ่าไม่ไม่ อ่า
ต้องพรนภาการเม้น
อ่าเย็กแน่งด้วย
เย็บดีเย็บดีเย็บดีแต่เป็นคนเจ๊กเหรอมาจากภูเขาเลย
เย็กดีด้วย
อ่า
ใช่ครับก็คือในใน concept ใน concept นะครับคุณลูกค้าว่าให้เฮฮา
เออ ได้คอนเซ็ปต์ ครับผม
ปาร์ตี้ก็คือว่าออกรถได้จริง
ครับ
รถสวยจริง
รถสวยจริง
เอกสารก็ออกตามจริง
ใช่เราไม่ตลกนะเราเราตลกบางอย่างแต่รถไม่เราไม่ตลกนะ
ครับผม ไม่ตลกครับผม
รถเราของจริงนะครับ
ของจริงครับ ไม่ใช่ของเล่นอ่าครับผม
ครับก็ เพราะว่าพี่แกพี่ผมแกพูดน้อยแต่ต่อยหนักนะฮะ
พูดน้อย พูดน้อยจะต่อย พูดน้อยแต่เป็นหนี้หนัก อ่าอ่าพูดง่ายๆเลย
โอเคครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับอยากได้รถสวย
ครับผม
ดีนะครับ ก็ต้องมาที่สยามคาร์นะครับ
ติดต่อ
สาขาสาขามีสาขามินบุรี
ติดต่อ ครับผม
ปราจีนบุรีนะครับฉะเชิงเทรา
ครับผม กบิน กบินบุรี
และกบินบุรีนะครับสำนักงานใหญ่ลงอยู่สามถึงสี่เลย
ใช่ครับ รถเรามีถึงกี่คันครับพี่ชัย
สี่ร้อยกว่าคัน
สี่ร้อยกว่าคันโอ้โห
สี่ร้อยกว่าคันยังมีศูนย์บริการดูแลจริง
เป็นของอะไรบ้างครับ
เป็นของไทยพัฒน์คอกพีครับ
ไทยพัฒน์คอกพิทที่อันนี้เขาเรียกง่ายๆว่าเป็นเป็นศูนย์ worldwide ของคล้ายๆป้ายแดงเลย
ใช่ครับคล้ายๆกันบริการเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับดูแลนะครับแม้แต่ตอนนี้ก็คือสิ่งที่ผมประทับใจกับลูกค้าลูกค้าเอาช่างมาช่างบอกว่ารถสวยมากนะฮะ
ใช่ อืม
ซึ่งผมการันตีและจริงๆก็หลายๆหลายๆค่าย
ครับ ใช่
ช่างหลายๆแบรนด์เอาช่างมาดูช่างโตโยต้ามาเลยมาดูเขาบอกบริษัทสยามคาร์ขายรถคุณภาพดูแลจริงนะครับ
ใช่ ครับผม
ครับสุดท้ายนี้ขอให้ร่ำรวยนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมา
เย็บเย็บผ้าเยอะๆนะฮะ
ครับผม
ร่ำรวยนะครับสวัสดีครับเจ้าของครับ
ครับผม
อยากได้รถสวยนะครับติดต่อชัยสยามคาร์สาขามีนบุรีหรือแปดริ้ว ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด สี่ครับ
เล็กสยามคาร์ครับผม สาขามีนบุรีแปดริ้วเช่นกันนะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า แปด หนึ่ง คอนเซปต์เรายังไม่ทิ้งห่างนะครับ
ครับจัดทุกที่เป็นหนี้ทุกรายสวัสดีคร
เป็นหนี้ทุกรายนะครับผม สวัสดีครั
บั
บ
สวัสดีครับ
ชอบจังเลยจากทุกที่เป็นนี่ทุกราย อ้าว เริ่มละสามสิบกว่าแล้ว
สิบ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 ปี สวยจริงนี่สวยจริงครับ สวยจริง